ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha XMAX Connected Big Scooter รุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งของ Yamaha ในเมืองไทย ที่ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายในช่วง 5 ปีที่ผ่านมากว่า 100,000 คัน นับเป็นสถิติยอดขายที่สูงกว่าทุกประเทศในยุโรป หรือแม้แต่อินโดนีเซียก็ตาม เมืองไทยของเราในวันนี้ตลาด Big Scooter มีการขยายตัวเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในช่วง 5 เดือนแรกที่ผ่านมาของปีพ.ศ. 2566 ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม ยอดขายของ XMAX Connected ก็ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องทำได้ทะลุเกินกว่า 10,000 คัน โดยมีตัวเลขรวมทั้งสิ้น 10,641 คัน ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขการขาย 5 เดือนแรกของปีที่แล้วก็คือปี 2565 XMAX ทำได้ 5,283 คัน ก็จะเห็นได้ว่า ปีนี้ยอดขายของ XMAX Connected รุ่นใหม่ เติบโตเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่แล้วถึง 100% ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าในช่วงปีถึง 2 ปีที่ผ่านมา Yamaha ประสบปัญหาเรื่องของชิปขาดแคลนทำให้การผลิตของ XMAX เมื่อปีที่ผ่านมาน้อยกว่าปกติ ดังนั้นในปีนี้การเติบโตของ XMAX Connected แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของแบรนด์ Yamaha กับตลาด Big Scooter ที่มีการเติบโตและมีแนวโน้มครับว่าจะยิ่งเติบโตเพิ่มมากขึ้นไปอีก ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า ตลาดบิ๊กไบค์ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ตลาดของ Big Scooter ก็มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องสวนทางกัน หลายคนนะครับขายบิ๊กไบค์ทิ้งไป หันมาขี่ Big Scooter แทน ในขณะที่หลายคนที่เคยใช้รถ automatic ขนาด 150 cc 155 cc วันนี้ก็อัปเกรดตัวเองขึ้นมาขี่ Big Scooter คันใหญ่ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมตลาดรถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter ถึงมีการเติบโตอย่างร้อนแรงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ล่าสุด Yamaha กำลังจะจัดงาน Automatic Festival Yamaha Max Series Community 2023 ในวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ซึ่งจะเป็นการประชันรถตกแต่งสวยงามมากกว่า 100 คัน มีการออกร้านอะไหล่ตกแต่งชื่อดังมากกว่า 40 ร้าน และมีการจัดโปรโมชั่นสุด max ลดสูงสุดถึง 50% Yamaha เตรียมแผนจัดกิจกรรม แจกของรางวัลอย่างมากมายภายในงานครั้งนี้ และยังมีอีกี้ Dance Show ดีเจสาวสวย คอยเปิดเพลง และยังมีคอนเสิร์ตของวงแจ๊ส สปุกนิกปาปิยอง กุ๊กกุ๊ก ไปดูกันได้ครับ งานนี้เปิด open จัดกันที่ตลาดนีออน ถนนเพชรบุรี ใจกลางกรุงเทพมหานคร ย้ำนะครับว่าวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ไปดูกันครับว่ารถตกแต่งของ Yamaha Max Series ทุกรุ่น ที่นำมารวมไว้มากกว่า 100 คัน มันจะสวยงามละลานตามากแค่ไหน ต้องไปดูด้วยตัวเองครับ
เดินเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศกว่า 3,000 ร้านค้า ถามหาสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์สมิธแคปิตอลลิสซิ่งได้เลย